ครับผม สวัสดีครับผมทุกคน น้องสายหาพาหาอยู่หากินนะครับผมมื้อนี้ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับผมแล้วก็มีพันตุยนะครับผม
ครับปันตุยสายลุยครับ
ครับผมตกแรงลงมา ลงทงลงทาออกหาอยู่หากินนะครับผม ก็ มื้อนี้เฮาไปใส่พันตุย
ใส่ แงบ
เงียบยัง
แงบดักกบนี่
<laughs> ครับผมทั้งเบิดมีอยู่แปดอันเนาะ
แมน
อยู่ในนี้อีกห้าอันครับผม
แมน
ไปอยู่ในหกอัน อันนี้อีกสามครับผม
เจ็ดแปดเก้า
มีเก้าหลังครับผมเนาะก็เหยื่อที่ใส่มือนี้ก็เป็นเหยื่อพวกอ่าขี้ปลาหัวปลาเนาะ
ขี้ปลา
ก็ หน้าเราได้ ไปใส่ดักรอบดักไส้มาเนาะก็ได้ปลาเล็กปลาหน่อยมาก็เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ให้เราจงไว้ให้เนาะพันตุยเนาะ
แมน
ก็เป็น สูตรเหยื่อแบบโบราณเนาะพันตุยเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเคยใส่มา
แบบเก่า แมน
แมนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาใส่แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ไผมีวิธีการหรือมีเหยื่อที่แตกต่าง ที่มันเขาดีก็สามารถแนะนำกันได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ไม้ปุ่น ป่ายูคาเนาะพันตุยเนาะสวน
แมน
อ่าสวนยูคาตามขอบขอบ
สวนยุค่า
สวนยูคาผมที่มันติดกับ ฟ้าเขานะครับผมช่วงนี้เขากำลังออกร่วงแล้วผมเนาะเพราะว่าทางนี้ค่อนข้างที่จะแรงเนาะปีนี้เนาะพันตุยเนาะเพราะว่าเพิ่งเริ่มได้ว่านได้ไถ ช่วงอ่า มิถุนายนเนาะพันตุยเนาะ
แมนน้ำมาซาพร้อม
ครับผมพอปกติก็จะได้เฮ็ดตั้งแต่ช่วงเอ่อ เมษาพฤษภาเนาะ
แมนหลังนั่นละ
ครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ไม้ที่เดียวเลยครับผมเนาะตอนนี้กำลังเดินทางครับผม นี่ครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ ถือว่าสดชื่นนะครับผมเนาะ ได้ออกหาอยู่หากินถึงแม้ว่ามันจะไม่มีผลงานก็ตามนะครับผม เป็นความสบายใจเป็นความสุขของ อ่าวิถีชีวิตนะครับผม เมื่อวานนะจิน้ำไหลเอ้ย โอ้ยทุกคน มองไผ่ซักดักมองดักคายครับผม
ของน่าจะเป็นของ ของอ้ายเพิ่นเนาะมาใส่
โอ้เมื่อกี้พุ่นพุ่นห้องอยู่พุ่นห้องกากากอยู่พุ่น
โอ้ยเรียบร้อยเลย
มันตุยยกเบิ้ง <laughs> เพื่อเพื่อถือเด้ เพื่อถือปลาเค็งหน่อยเขาก็เอามาใส่ ไป
เพิ่งจะใส่
แม่นเรามาเบิ้งหรอบ่เมื่อกี้นี่เรามายามแล้ว
เพิ่งเพิ่งมาใส่
นู่นอยู่พุ่น โอ้ยน้ำขึ้นก็เก่าตัวนี้พันตุ้ย
ขึ้น
สงสัยฝนตกเมื่อสองสามมือก่อน นะครับผมเพราะว่าข้างหน้านี่มัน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 ท่วมแบบนี้นะครับผม ทุกคน นี่ครับไม้ทั้งหน้านี่เป็นปลายยูคานะครับผมนี่ผมจะเลาะใส่ตามขอบขอบนี่ไปทั้งนี้ครับผม น่าจะพอนะครับผมเนาะ อ่า กับดักเข้า มีอยู่เก่าหลัง เอ้ยบ่แม่นกับดัก ไอ้รอบนะครับรอบรอบดักกบหรือว่าแงบดักกบ เส้นทางค่อนข้างที่จะเดินยากนะครับผมโอ้
เกือบเกือบ
นี่ มาถึงหมายแล้วทุกคน นี่นะครับลักษณะหมาย ของเราก็จะเป็นแบบนี้ ตามขอบปลายยูคาแบบนี้นะครับผมเนาะ ก็จะหาจุดหาตำแหน่งว่างให้มันเหมาะสมเนาะพันตุยเนาะ
แม่น
ก็น่าจะพอเพียงครับผมเนาะ ครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวไปลุ้นกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเนาะ ไปเบิ่งวิธีการ ไปเบิ่งการใส่ อุ้ย เดี๋ยว ตรงนี้พันตุยน่าจะเหมาะนี่นี่นี่ นี่ นี่ผม ทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้จุดหนึ่งพันตุยลุย เดี๋ยวให้พันตุยเฮ็ด เฮ็ด ไอ้ มองเฮ็ดจุดที่จะลง แงบนะครับผม ก็ ความยาวกับสีอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะครับผมนี่ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะพังนะพันตุยเอ้ย แล้วก็อันใดใส่ได้ให้ก็ใส่ครับผม พอมีอันใหม่หรือชุดใหม่ก็มี เอาละครับต่อไป เดี๋ยว ใส่ปลากันไปก่อนครับผมจากสองตัวแล้วก็มีพวกขี้ปลาหัวปลานะผมเนาะที่ เตรียมมานะครับผม เพราะว่ากบมันจะได้กินนะครับผมเนาะมันเป็นกินข้าว ของปลานี่ครับผม ใส่ลงไป เป็นเหยื่อชั้นดีนะครับผมทุกคนผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนได้ พาเฮ็ด เราก็ต้องเฮ็ดตามนะครับผม นี่ ได้โตบ่ได้โตอีกเรื่องนึงนะครับผมเนาะ หาอยู่หากินนะครับผม หมานไผ่หมานมันครับผม เอาละทุกคน รอจังหน่อย นี่ทางหน้ากระเฮ็ด อ่าเป็นเอื้อยพันตุยล้านเป็นล้านเนาะให้มันเรียบๆเพราะว่ากบมันจะ เห็นทำเลแบบนี้มันก็จะขึ้นมานะครับผม อ่ะ นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับผมทุกคน นี่ เสร็จแล้วหนึ่งจุด ก็หาอย่างมา บังไว้จังหน่อยนะครับผม ไปเดี๋ยวรอจุดต่อไปครับผม เดี๋ยวจะลงตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับผมทุกคน ตรงนี้น่าจะเหมาะ นี่ไรนะครับทุกคน นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนตำแหน่งการว่างนะผมเนาะการว่างนี่ครับผมแบบนี้เข้ากับหาใหม่มาเสียบแบบนี้ นี่นะครับ คัดไว้เอาไม้มาเสียบคัดไว้แบบนี้นะครับผมทุกคน นี่ เพื่อที่จะ วายมัน พลิกกลับด้านนะครับผมเนาะเวลากบมันดิ้นนะครับผมเนาะถ้ากบตัวใหญ่ๆมันก็จะดิ้นแห้ง มันอาจจะพลิกฟังอีกฝั่งหนึ่งมันอาจจะออกได้นะครับผมทุกคนนี่ครับ แบบนี้ อ่ะ จากไหนก็เดี๋ยวรอรุ่นกันนะครับผมทุกคนเนาะเดี๋ยวผมกับพานตุ้ยคอโตไซไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะแงบมีอยู่มั่นเก้าหลังแต่ว่ามันพังอันหนึ่ง <laughs> เอาละไปครับทุกคนมันๆครับผม ครับผมทุกคนตรงนี้เป็นหลังสุดท้ายนะครับผมนี่ มาเบิ่งจุดที่เราจะลง นี่นะครับผมทุกคน เราก็เฮ็ดแบบนี้นี่นะครับผม ตรงนี้คือ จุดว่างแงบของเราแล้วก็มุมนี้ก็เฮ็ดเป็นอ่าล้านนี่นะครับผมเนาะเป็นทางกบเขาฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับผมฝั่งนี้เฮ็ดเป็นแบบเรียบๆนะทุกคนนี่ครับ แล้วก็เอาเหยื่อเขาใส่ทางในแบบนี้ ก็จะเป็นเหยื่อพวกขี้ปลาพวก หัวปลาเนาะพันตีเนาะ
นั่น
ครับผมที่ อ่าเจ้าเราได้เฮ็ดปลาแล้วก็เอาพวก ขี้เอาใส่เอาอย่างมันออกครับผมนี่ แบบนี้ถ้ากบมันเห็นมันได้กินถ้ามีโตเขาแน่นอนครับผมแบบนี้ นะครับทุกคน นี่เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมก็เดี๋ยวหาพวกไม้หาพวกใบไม้ใบหญ้ามาบังไว้นะครับผมเนาะเพื่อที่จะอำพราง ปิดไว้นะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยวรอรุ่นกันที่เดียว ตอนเช้าเลยนะครับผมเนาะก็กลางคืนก็บ่ได้มารุ่นครับผมเนาะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกบไปมันหาอยู่หากินของมันนะครับผมเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติก็แบบนี้แหละครับผมเนาะเฮาบ่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าเฮาจะได้หรือบ่ได้นะครับผมเนาะก็หาอยู่หากินกันไปผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับผมนะหากใครชอบคลิปแนวหาอยู่หากินแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดติดตามนะครับเพื่อเพื่อบ่ให้พลาด การหาอยู่หากินแบบนี้นะครับผม ขอบคุณขอบคุณที่เขามารับชมครับผม
ครับผม ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนก็มาอยู่รถแล้วครับผมเนาะนี่ครับผม ขาดบ่ได้ครับผมพันตุย เป็นสิ่งที่
ชนครับ
เยียวยาเจียวใจ เยียวยาจิตใจ
เอิญเป็นยังก็
เป็นยา
เออเขาเอิญ เขาเอิญยังสารสารยังไงนะ
สมุนไพรสมุนไพร ฮะ
เอิญในสารในตัวเขาเองเอนโดฟินบ่
อืม
เออเฮ็ดแต่มัน ล่าเริงครับผม
แมน สารอันนั้น สารยังวะ สารยังกัน สารยังกัน
สารประภูมิบ่
สารยังกันสร้างมันต่อ
เย้
สารไฮดรอลิก
แต่มันใส่รถ
เอา กัดเปรียบเทียบไง รถกับคนไง
ยกขึ้นยกลงวะ
อืม ครับผมทุกคนกับมีแน่จะน้อยนะพันตุยเนาะ
ครับผม
ตกแรงลงมากก็ประมาณนี้แหละครับผมเนาะอยู่ไฮอยู่หน้า บรรยากาศตัวไฮตัวหน้าโคตร สบายใจครับผมนะ ตอนไหนก็เดี๋ยวรุ่นกันตอนเช้าดีกว่านะครับผมทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวกลับ บ้าน
ไปยังไปยังกลางคืนคือบ่ยาม
บ่รู้แล้ว ผี
เพราะว่า
ผี
<coughs> ยานผีเพราะว่า เพราะว่ามันบ่คือเบ็ดป่าเนาะพี่น้องกันว่าเฮาไปกวนมันปุ๊บนี่กบมันหูมันสิ มันสิบ่มาไกลมันสิหูครับผมก็เลยว่าใส่ปุ๊บเฮามาลุ้นเช้าทีเดียวนะครับผม
แมนตาเบ็ดนี่เขาต้องมารุ่นเนาะ
แม่นถ้าเบ็ด
พอมาได้
แม่นเพราะเฮา
บ่เขาบ่ได้ไปใส่เบ็ดถ้าเบ็ดมันจะบางเทื่อมันกินแล้วมันอาจจะรุดได้เพราะอันนี้มันเป็น
อ่า อ่า
เป็นรอบดักอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามันเข้าไปกะ ยากครับผมที่มันจะออกมาได้
แม่นแม่น
เนาะถ้าบ่แม่นโตใหญ่ๆดีเนาะ
แม่น
ดิ้นจน <coughs> พังเบิดนะทุกคน แต่ก็บ่ค่อยมีดอกครับผมส่วนส่วนหน่อยเนาะนอกจากจะเป็นพวกรอบแงบอันเก่าๆนะ
แม่น
ที่มันแบบเริ่มผุพังเริ่มชำรุดแล้วอันนั้นครับผมกบมันสามารถออกได้ นะครับผมหาอยู่หากินนะครับผมหมานไผ่
หมานมัน
เจอกันตอนเช้านะครับผม ครับผมอรุณสวัสดิ์ครับผมในตอนเช้าๆนะครับทุกคน มาอยู่กับพี่น้องสายฮาพาหาอยู่หากินนะครับผม แล้วก็พันตุ้ยครับผม
สวัสดีครับผม
ก็เช้านี้เดี๋ยวพามาลุ้น อ่ารอบดักกบเลยผมเนาะหรือว่าแงบดักกบนะครับผมที่ได้ดักไว้เมื่อวานนะพันตุ้ยเนาะ
แม่น
ประมาณ หกอันเนาะ
หกหลัก
หกอันหกหลังนะครับผมเป็นเหยื่ออ่าขี่ปลานะครับผมเนาะขี่ปลาหัวปลา ก็ เดี๋ยวไปดูกันรุ่นกันนะครับผมทุกคนไม้ก็จะอยู่จุดที่เราใส่ก็จะเป็น ตามขอบปลายูคาฟังพูนครับผม นะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้เบิ้ง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาย่ามเช้าๆก่อนนะครับผมทุกคน มันจะสดชื่นนะครับผมนะพันตุย
แม่น
มีลมพัดมา พัดต้นเขาใบเขามันจะ
ลม
สวยงามผมทุกคนเดี๋ยวให้เบิ้งชมบรรยากาศกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปรุ่น แงบดักกบของเรานะครับผม
เป็นลมคล้ายๆลมต้นหนาวแล้ว
ปลายฝนต้นหนาวนะครับผมทุกคน
ลมเย็นๆหนาวๆมาแล้ว
น้ำเต็มเลยทุกคนนี่ น้ำมาอีก เพราะว่า หน้าทางล่างเพิ่นน่าจะบ่ทันได้ เปิดนะครับผมทุกคนเพราะว่าเขามันเริ่ม ไอ้ม่านทองแล้วครับผม เจ้าน่าจะเริ่มปิดไว้เพราะว่า หน้าผมจะอยู่ข้างบนข้างบนนะครับ น้ำก็เลยไหล เอาละทุกคน มาถึงแล้วครับผมจุดที่เฮา ลงอ่า แงบดักกบนะครับผมทุกคนอยู่ตรงนี้ นี่ เป็นขอบปลายูคาติดกับปลาเขานะครับผม แบบนี้ ทำเลน่าจะเหมาะตรงนี้พันตุยว่างไว้ หลังนึงไป ลุ้นกันนะครับผมทุกคน ว่ามันจะเป็นจังได ไปพันตุย
มีห้อย มีห้อยเลย
มีร่องรอยปะ ที่เงียบเลยล่ะ
เงียบแท้ โอ้ บวกเขา
มาถือบ่
อืม
มาเก็บมาบ่ถือเก็บ เอาหลังแรกบ่ถือครับผม บ่ถือก็ล่างเอาเหยื่อออก จุดที่สองครับผมตรงนั้นเดี๋ยวผมว่างไว้ ตรงนี้คือจุดที่สอง จุดที่สองก็ ก็คือเงียบ <laughs> จุดที่สองก็เงียบ ถือว่า
โบ
เฮ้ยถืออยู่
เอาถือตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ถืออยู่ถืออยู่
โอ้คือบดิน
หมานอยู่หมานอยู่
นี่ครับผม
ตัวนี้ ตัวใส่อุ้ยใส่ไงอยู่ครับ
<laughs> โอ้
นี่
ทุกคนอ๋อ หนึ่งแต้มครับผม
ใส่ไงอยู่ครับผม
โอ้เดี๋ยวพันตุยออกมาให้ครับผม นั่นพันตุยใส่เลย
โอ้ตัวใหญ่ครับผม
<laughs> โอ้
เดี๋ยวมาเบิ้ง
ในการครับผมทุกคนนึกว่าบ่ถือเห็นบ่ดิน
นิ่งๆเว้ย เดี๋ยวเบิ้งกันชัด
<laughs> หนึ่งแต้มมาแล้วทุกคน
ๆแต้ม
<laughs> เขาเอ่นว่าแต้มแรกแหกหมานนะครับผม
สวยๆ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนได้กล่าวไว้
นี่ครับผม
นี่ครับทุกคน โอ้โห
ใหญ่เติบ
ใหญ่รุ่นใหญ่เลยครับผมเอา มาแล้ว แต้มแรกแหกหมานครับผม <laughs> นี่ครับทุกคน ใส่สวย ในเป็นกบเก่านะครับผมทุกคนไงครับ เอาละเดี๋ยวไปหลังต่อไปครับ เอาเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนในป่ายูคานี้ มีอยู่เหลืออีก สี่หลัง เห็นโตแบบนี้แล้วนะจะรุ่นมั่นนะพันตุย
แม่น
ตรงนี้หลังหนึ่งครับผมตรงนี้คือเห็นโดด เฮ้ยอู้
โดดดูพี่
นู่นนู่นไปนู่นแล้ว
อู้ดู นี่มันขึ้นมาพี่ นี่
ตัวแถวนี้แล้วมั้งเอ้ย
โอ้แล้วนี่
เราคือบ่มาตรงแงบนี่แงบอยู่นี่
นี่จะประมาณพี่บ่ประมาณเฉยวะ
โอ้ โมเห็นห้อยเลย
โอ้มันหูวะ
โอ้บ่เข้าครับผมทุกคน
ไปขึ้นอีกข้างนึง
โอ้ไปขึ้นฟังบุญ เสียดายครับเมื่อกี้ยังโดดต่อหน้าต่อตาโดดนั่น แสดงว่าตัวนี้หูแน่นอนเลย เอาไปกันต่อครับผม ตราบใดที่ยังบ่เบิดเราก็ยังมีรุ่น นี่ตรงนี้อีกหลังนึง พันตุยใส่ไว้ตรงนี้
ดูกัน
เป็นไงเนี่ย ก็เห็นมีเสียงจบจับจบจับ
เงียบเตะ โอ้ยบ่เขาน้ำท่วม
โอ้
<laughs> น้ำท่วม
เอ๊ะคือบ่เขา หรือว่ามันบ่มีกบหรือเปล่าตรงนี้
น้ำท่วม นี่แต่ว่าน้ำท่วม น้ำท่วมบ่เขาดิกบ
ไปกันต่อครับทุกคน หลังที่ สี่บ่ถือต่อไปหลังที่หาครับผม ตรงนี้ มุม มุมข้างหน้าครับผม เห็นมีเจาะแจะเจาะแจะเนาะ ถือว่าพันตุย เขาวะ
บ่เขา
ฮะ
บ่
โอ้ บุถือ โมมานตัวนี้เสานี่ได้ตัวเดียวเดี๋ยวเหลือหลังสุดท้ายครับผมทุกคนอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวหลังสุดท้าย
มุมข้างหน้าตรงนู้น ครับผมหลังสุดท้าย อยู่มุมข้างหน้านี่ครับผมเนาะ ข้างต้นยูคานี่ มันตุยเป็นไง <laughs> ก็เป็นครั้งแรกเนาะ
แม่นครั้งแรก
ที่ที่เคยดักนะครับผมทุกคนเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นแต่ไส้เบ็ดเนาะดักเบ็ดเพราะว่า
แม่นแม่นใส่บิด
เห็นเห็นกบมันกระโดดผมเนาะรอบนี้ผมก็เลยพากันมาใส่ก็ เดี๋ยวไปรุ่นกันเรื่อยๆนะครับผมเนาะเพราะว่าถ้าเคยได้ใส่แล้วก็จะได้ใส่ตลอดนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่เนาะของปีนะพันตุยเนาะ
ถือว่า ลอง
แมน
คือการลอง
ลองผิดลองถือครับผมทุกคน เป็นการทดสอบนะนี่ จะเข่าบ่ หลังสุดท้ายพันตุย
แม่นเขาบ่
รุ่น
โอ้
ถือว่า
ยบ่ถือ
ฮะ
บ่ถือ
<laughs> โอ้ มาถือกับผมทุกคนได้เยอะตัวนี้ <laughs> อืม เอา พอไปยังครับผมหาอยู่หากินกันไปครับ เรียบร้อยครับผมหกหลังนะพันตุ้ย ได้ หนึ่งแต้มครับผม <laughs> นี่
กับตัวใหญ่เติบอยู่
ตัวใหญ่เติบอยู่ครับผมนี่ หนึ่งแต้มก็เดี๋ยวจะดักไปเรื่อยๆเนาะพันตุ้ยเนาะ
แม่น
พอได้ สมผสมกันไปเนาะ
แม่น
พอได้พัดพอได้ขัวพอได้กินครับผมเนาะเพราะว่าอ่าทั้งทั้งผมปีนี้กบก็ค่อนข้างที่จะ มีหลายอยู่นะครับผมเนาะพันตุ้ยแต่ว่ามันมันเป็นตัวน้อยเนาะกบขึ้นใหม่ครับผมกบมันเอ่อกำลัง
แม่นหลาย แม่น
ใหญ่ใหม่ครับผม ก็เริ่มพอมีแล้วล่ะแต่ว่าตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็จะดักยากแน่ครับผมทุกคน
แม่น
เป็นกบเก่าเนาะพันตุ้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำมันหลายพร้อมน้ำก็หลาย กบมันเลยบ่อยากเข้ามันมี
มันมีแนวกินหลาย
แม่นมีเอากินหลายทันน้ำลงอีกจังหน่อย เดี๋ยว สิมาใส่ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
แมนครับผมก็จากไหนก็อย่าลืมฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมเนาะ พี่น้องสายฮาพาหาโยกินครับผมเพื่อที่จะ เฮ็ดเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามพันตุ้ยนะครับผมในช่อง
นะ ปัดตุ้ยสายลุยครับผม
อ่าอยากเบิ่งพันตุ้ยวิถีชีวิตพันตุ้ยก็ ไป รับชมได้นะครับผมเนาะ
แมน
ในช่องพันตุ้ยสายลุยนะครับผมจะพาลุยไปใส่ก็ไป
สายลุย <laughs>
<laughs> พาลุยไปใส่ก็ไปนะครับผม
เออเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิลุยอีหยังครับผม
เนาะ แมนมันเป็นวิถีชีวิตการหาอยู่หากินนะครับผมเนาะ
<laughs> แมน
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมเอาละ เช้าๆวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวนะครับผมเอากบไปเก็บก่อนจังใดก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเนาะว่าจะมีหยังให้เบิ่ง ว่าจะพาไปหาอยู่หากินแนวใดนะครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม